สวัสดีครับ วันนี้ Unbox ตัว Airpods โฟร์ ครับ ออกมา สอง รุ่นย่อยครับ มี Active Noise Cancellation หรือเรียกสั้นๆ ANC กับอีกรุ่นไม่มีครับ ราคาต่างกันประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็คือประมาณ ห้าพัน บาท กับประมาณ หกพันห้าร้อย บาทครับ ตัวนี้เป็นแบบมี ANC นะครับ หกพันห้าร้อย บาท คือรุ่น ห้าพัน บาทเนี่ยผมว่าราคามันน่าใช้มากนะ แต่ถ้ามันไม่ ห้าพัน บาทอะผมว่าปัจจุบันเนี่ยขายยากเพราะว่าฝั่ง Android หรือแบบหลายยี่ห้ออะราคาดีๆ คุณภาพดีๆ สู้ได้เยอะมากมายครับ แต่ว่าวันนี้พงเอาตัว ANC มาทดสอบนะ สิ่งที่ผมทดสอบครับก็คืออยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าสำหรับคนที่มีตัว Airpods สาม นะครับ มันจะต่างกันยังไงบ้างนะ ในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ ใส่สบายต่างกันไหมนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราใส่ ANC อ่ะแบบรุ่นที่มี ANC แล้วเราเปิดใช้อ่ะมันรู้สึกยังไงครับ ซึ่งจริงๆแบบมี ANC เนี่ยหลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันแตกต่างยังไงกับพวก In-Ear นะ เพราะว่าพอมันไม่ได้เป็นจุกที่แบบซีลสนิทอ่ะมันจะใช้งานได้ดีแค่ไหนครับ อันนี้ผมเคยใช้งานของยี่ห้ออื่นมาหลายอย่างละ ผมเพิ่งรู้นะว่าเมื่อกี้ผมวางผิด ผมวางด้านนี้ อยากวางให้สวยต้องวางด้านนี้ แต่ไม่เป็นไรครับ เราแบบเรียวๆนะอ่ะตัวกล่องเนี่ยมีไซส์เล็กลงนะ แล้วก็ซีลเนี่ยยังมีเหมือนเดิมครับ ด้านบนด้านล่างนะ อันนี้เราหมุนมาแกะซีลกันตรงๆนะครับ แกะกันแบบตรงๆเลย โต๊ะไม่ต้องจัด เพราะว่าของเพิ่งมาส่ง แล้วก็พงมีเวลาถ่ายคลิปครึ่งชั่วโมง แล้วผมก็ต้องรีบออกจากบ้านไปทำงานต่อละ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องตัดตัวเนี้ยระหว่างทำงานไปด้วยครับ ว่าง สิบห้า นาทีก็ตัดดึบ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 ไปนะอ่ะเราก็จะเห็นว่ากระดาษเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาใช้สีขาวแล้ว เมื่อก่อนใช้เป็นกระดาษสีขุ่นๆนะครับ อุ้ยอ่าคลิปนี้จะแบบว่าโลกๆนิดนึงนะ เพราะพงรีบมากนะครับ แล้วก็อ่ะโอ้ตัวกระดาษ อ๋อ มันมีตรงนี้นี่ โอ้เขาติดกาวมาแน่นนะ แน่นอยู่นะ ผมขออนุญาตฉีกเลยนะครับ เพราะว่าไม่ไหวละ หุยคราวนี้กระดาษเหนียวมากอะฉีกไม่ค่อยออกด้วย โอ้เหนียวจริง เหนียวจริง อืมโอเค เราต้องแบบว่ารีบนิดนึง เราจะเห็นว่าตัวเคสเนี่ยมันมันเล็กกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะครับ อ่า อันนี้ให้ดูเลย นอกจากเล็กกว่าเดิมเนี่ย ขาวกว่าเดิมด้วย จ <laughs> ริงๆไม่ใช่ขาวกว่าเดิม ไอเนี่ยใช้จนเหลืองเลย ขนาดเคลมมาแล้วนะ ก็ยังเหลืองอะนะ แต่ว่าผมใช้แบบไม่ได้ใส่พวกเคส ไม่ได้ใส่พวกแบบอะไรห่อหุ้มเลยอะมันก็จะมีรอยแล้วก็เหลืองง่ายนะครับ ทีนี้มีอะไรน่าสนใจนิดนึง อันเนี้ยแอบอยากรู้เห็นเมืองนอกเขาทำกันได้นะ อันนี้ผมเก็บกล่องนิดนึงนะครับ อันเนี้ยผมเห็นเมืองนอกเขาทำกันได้คือมันชาร์จกับตัวแท่นชาร์จ wireless ที่เป็นของตัว Apple Watch ได้ อ่ะลอง ตึ๊ก อ้าว เฮ้ย ไม่ติดเหรอ อันนี้ที่ชาร์จติดเนี่ย เพราะว่าเป็นแบบว่า power bank ตัวแรงนะครับ ถ้าเกิดเป็น power bank ที่ผม test เมื่อกี้ตัวเล็ก มันชาร์จไอ้นี่ไม่ติดนะ ทีนี้ลอง Airpods สาม บ้าง นี่ไม่ติดเลย ไม่ติดเลยนะ แล้วก็ตำแหน่งไม่ค่อยพอดี เออชาร์จได้เหมือนกันแฮะ เออ อันนี้เพิ่งรู้ว่าชาร์จได้นะ แต่ว่าพอเป็นตัวแบบ Airpods โฟร์ อ่ะ ขนาดมันเล็กนะครับ นี่ชาร์จได้พอดีเลยตำแหน่งเป๊ะมาก แล้วก็เวลาชาร์จขึ้นมาจะมีเสียงติ้งด้วยนะ จากปกติที่ Airpods สาม จะไม่มีนะครับ ก็นี่แหละนะ มันเป็นข้อดีของตัว Airpods โฟร์ นะครับ แล้วก็สิ่งที่มันหายไปนะครับ ด้านหลังเนี่ยมันจะมีปุ่ม pair ปุ่ม reset อันนี้นะ ตัว Airpods สาม นะครับ แต่ว่าพอเป็น Airpods สี่ เนี่ย ปุ่มด้านหลังเนี่ยมันจะไม่มีแล้วครับ มันจะมาอยู่ตรงนี้ แต่ว่ามันจะเป็นปุ่มซ่อนอยู่ เราต้องแบบกดค้างเอาไว้นะ แต่ว่าผมคงไม่เล่นให้ดูนะ คนที่ใช้ Airpods มาอยู่แล้วก็คงจะแบบรู้อยู่แล้วนะครับว่าโอเค ปุ่มเนี่ย ปุ่มด้านหลังตรงเนี้ย ถ้าเรากดค้างแล้วเนี่ยมันจะเป็นการ reset ตัวตัว Airpods นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นปุ่มซ่อนอยู่ตรงนี้ละ เราจะไม่เห็นปุ่มนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนสัมผัสเอาอะนะ อันนี้มาลอง test เสียงกันดีกว่านะ Airpods สี่ กับ Airpods สาม เดี๋ยวลองดูก่อนว่าหน้าตาต่างกันยังไงนะครับ ด้านบนนี่ของ Airpods สี่ ตรงนี้ใหญ่กว่านะ แล้วก็ตรงนี้ของ Airpods สี่ เล็กกว่านะครับ อ่า หมายถึงตัวเซ็นเซอร์แล้วนะ ทีนี้ต้องมาลอง test เสียงกันละ เอา Airpods สาม เก็บไปก่อน ลอง Airpods สี่ ตื่นเต้น แบบว่าอยากลองของใหม่ ผมไม่แน่ใจ ไม่ได้ฟังละเอียด แต่เหมือนกับตอนที่เปิดตัว noise cancellation น่ะ เสียงมันจะหุบเข้ามานิดหน่อยนะครับ พงคิดว่าถ้าเกิดเป็นคนที่ sensitive มากๆ อาจจะแยกแยะได้ดีกว่าพง แต่ผมรู้สึกว่าถ้ามันมีความต่างจริง มันก็อาจจะต่างไม่ได้เยอะสำหรับคนทั่วไป อันนี้ผมเล่าให้ฟังคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเรามามาดูตัว Airpods สาม กันว่าเป็นยังไงบ้างนะ โอเค มา มาลองดูกัน อืม character เสียงเนี่ยไปโทนเดียวกัน แต่มีความต่างกัน เดี๋ยวลองอีกที คราวนี้อธิบายได้แน่นอนละ อันนี้เทียบกันแบบว่าเหมือนแบบไม่ได้มี noise cancellation เทียบเทียบกันสดๆเลยอ่ะค่อนข้างชัดเจน คือรู้สึกว่า detail อะตัว Airpods สี่อะจะต่างกันกับ Airpods สาม อยู่นิดหน่อยนะ คือเบสเนี่ยเหมือนจะแน่นขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็แหลมอะถ้าเกิดฟังในตอนนี้เหมือน Airpods สี่ จะแบบว่าทึบๆอยู่นิดหน่อย ไม่แน่ใจเป็นเพราะว่าเราแบบว่าเพิ่งได้เครื่องมันมาหรือเปล่า แต่ว่า Airpods สาม เนี่ยรู้สึกว่ามันโปร่งกว่า อืม Airpods สาม โปร่งกว่าจริงด้วย เหมือน Airpods สี่ มันจะทึบกว่านะ ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะครับ ก็พวกนี้หลายๆคนอาจจะบอกว่าต้อง burn นะ คือผมคิดว่าถ้า burn แล้วอาจจะดีขึ้นนิดหน่อย อาจจะไม่ได้เปลี่ยนเยอะมาก เพราะว่าเทคโนโลยีการผลิตทุกอย่างมันดีมากอยู่แล้ว แต่จุดที่เราเห็นเลยคือมันเป็น ยู เอส บี ซี มันเปลี่ยนมาแล้วนะครับ หลายคนคงอยากเปลี่ยนนะ แล้วก็มีนี่ตัวลำโพงมาให้เสียงมันดังละอ่ะทีนี้เรามาดูอะไรนิดนึงว่าไฟล์ My เนี่ยมันจะเห็นอะไรยังไงบ้างนะครับอ่ะไฟล์ My นี่มันส่งเสียงดังแล้วนะ ก็คือเราได้ยินแบบชัดเจนแน่นอนว่า โอเค Find My เนี่ยมันก็แบบว่าอ่ะหาหูฟังได้ง่ายขึ้นสำหรับคนที่ ทำหูฟัง หายบ่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ ต้องหาหูฟังอันนี้ก็น่าจะช่วยได้บ้าง สรุปคือพงคิดว่าถ้าเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องเสียงมาก พงไม่ได้ให้คะแนนในการเปลี่ยนนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้ ยู เอส บี ซี อยากจะได้ฟีเจอร์การหาที่มันรวดเร็วมากขึ้น Airpods โฟร์ ตัวนี้ก็น่าสนใจรวมถึงไซส์มันเล็กด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากได้ Active Noise Cancellation น่ะก็น่าสนใจนะ แต่ผมคิดว่า เรื่องคุณภาพเสียงเนี่ยพงก็ไม่กล้าตัดสินใจแทนทุกๆคนครับ เพราะว่า มัน มันทึบลงอ่ะ พงรู้สึกว่าพอเสียงมันทึบลงแล้วพงก็ไม่ได้กล้าที่จะ แนะนำทุกคนนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาอยากทำเสียงให้มันแตกต่างออกไปจากรุ่นเดิมมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยพงชอบเสียงตัว Airpods สาม มากกว่านะ มันโปร่งกว่า เวลาฟังอ่ะมันมันสบายหูมากกว่านะเออมันโปร่งกว่าชัดเจนเลย พง confirm อีกทีว่าเสียง Airpods สี่ มันทึบกว่านะครับ เรื่องใครจะมองว่า burn แล้วเสียงต่างขึ้นเสียงไม่ต่างขึ้นยังไงเนี่ย อันนี้พง ด้วยประสบการณ์แล้วกันพงรู้สึกว่าอุปกรณ์สมัยนี้เขามีการพัฒนาในการผลิตที่มันมากกว่าเดิม มันอาจจะ burn แล้วต่างแต่ไม่ได้แตกต่างกันมากเท่ากับเมื่อก่อนละกันพงพูดงี้ เมื่อก่อนอาจจะมีผลแบบเยอะมากแต่นี้ผลมันอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับ แต่นั่นแหละมันเป็นเรื่องของความรู้สึกของบุคคลล้วนๆครับ ใครจะเชื่อแบบไหนก็แล้วแต่ ส่วนพงเองเนี่ยพงไม่แน่ใจว่าตัวนี้พงจะ happy กับมันหรือเปล่า เพราะว่า หูฟังก็คือหูฟังครับ มันอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่เสียงที่ผมต้องการอะนะ แล้วก็ฟีเจอร์ใหม่ที่มันได้มา มันไม่ได้เป็นอะไรที่ พง need เลย เอาเป็นว่า Active Noise Cancellation ใช้งานได้ดีกว่าที่พงคิดแล้วกันครับ ก็สั้นๆแค่นี้กับ Unbox ตัว Airpods โฟร์